Bullseye.
สวัสดีครับ พบกับผมฟิล PK ซังนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Crysis สาม นะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็เปิด beta ให้เล่นแล้วนะครับ เออ เราก็ต้องมาหาห้องเล่นกัน อันนี้นะ ลอง test test ระบบดูหน่อย โอ้โห ping ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย พอไปแล้วไม่ lag ขนาด แต่ไม่ได้แหละครับ มันต้องลองครับ ก็มันมีห้องนี้ที่ว่างนะครับ เราต้องจอยเข้าไปหน่อย ขอดูก่อนนะครับ คงจะเป็นห้องนี้แหละฮะที่ดีที่สุดแล้ว อ่า อ้าว ทำไมอ่ะ โอ้โห ปิง อ่า ใช้ได้แล้วนะฮะ เราลองมาเทส ดูหน่อยละกันว่าเป็นยังไงนะครับ โหลดนานเนาะ คาดว่าคงจะดีเลย์พอสมควรนะฮะ ดูจากปิงแล้วเนี่ยก็ ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่า ยิงโดนใครหรือเปล่า โอเค เริ่มกันเลย โอ้ ว่า <laughs> ตามภาพครับ เอ้ย ยิงไม่โดนใครเลยเนี่ย ดีเลยนะ อ๋อ โอ้ย ตาย <laughs> เดี๋ยว ยิงไม่โดนใครเลย อ่ะ มันออกมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็ เรา เราตามเขาไปดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ย รู้สึก จะดีเลย์พอสมควร ตามเขาไปเลย เนี่ย ถ้าเล่นโหมด hunter นี่ก็ ไม่ต้องขยับกันเลยครับ คือให้ hunter ฆ่าตายเลยดีกว่า ฮะ <laughs> ยังไม่เห็นไกลเลย อ่า เขาก็สอยเราไปอีกแล้ว อ่า มันจะมีสองตัวอยู่ ตอนนี้ อ้าว
Good God, what the fuck happened out there?
อ้าว เราไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนี่ย จบแล้วเหรอ ไม่ได้ฆ่าใครเลยไหม เขาฆ่าทั้งสองตัวเนี่ย อืม มันดีเลยจริงๆนะ เดี๋ยวเรา โอเค continue กัน เชิญดูล็อบบี้ อ่ะ โอเค แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ นี่คือการโหวต อ่า โหวตด่านนะครับ ได้ AirPods มา Hunter นะครับ จะรอดไหมเนี่ย <coughs> ยิ่งโดนตัวหนึ่งนี่ผมจะดีใจมากเลยครับเนี่ย ดู อืม ปิงจะเยอะไปไหน เฮ้ย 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 ใครเลือกฟิลไปคนหนึ่งวะเนี่ย อ่าโอเค นี่ select เลย ไป หมูเฮา
All call signs, be aware you have enemy hunters moving towards your position.
อยากจะปรับภาพลงซะแล้วกัน มีอะไรให้เราไหม มี อีกแค่ระเบิดเนี่ยนะ ยังไงอ่ะ ทำไมเขาขึ้นได้อ่ะ
Ninety seconds left.
โอ้นี่เปลี่ยน ปืนกับระเบิดยังดีเลยเลยครับ เออ เขายิงกันแล้วเรายังตามเขาไม่ทันเลย เนื่องจากดีเลยมาก
Sixty seconds to go. Stay in cover.
เรา จะไม่ยุ่งนะ
Keep calm.
เราฟอสไว้ครับ ขอชีวิตรอดไว้ก่อน ให้เขาไปบู๊กันเถอะ แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห <laughs> Hunter ครับ เกิดมาตายอย่างเดียวเลยอะ เนี่ย ยังไม่ทันได้รู้เรื่องอะไรแล้วก็ อ่า แล้วคราวนี้เราก็ได้กลายเป็น hunter แทน
You are now
ฟังงาน
a hunter. Thirty seconds. Failure is not an option.
<coughs> เราจะยิงโดนใครไหม อะไรอ่ะ
Excellent. We sent them a message they won't forget.
จบเร็วจังอ่ะ <laughs> โอ้ โอ้โหโถ อ่ะ ราวที่สอง มา
Watch for hunters. They're fast. They're deadly.
เฮ้ย เฮ้ย Hunter เตอร์มา อาจจะ มองหายากหน่อยนะครับ
Ninety seconds left.
hunter เนี่ย ว่ามันล่องหนอยู่นะ เออ เรายิงดีเลย์ด้วย ทำไงจะได้เล่นสนุกสนุกกับเขาบ้างวะเนี่ย เห็นแวบๆ เฮ้ย พี่
One minute left.
ไม่ได้หรอกครับ
They just keep coming!
เขาบวกกันตรงไหนวะ นี่ไง โอ้เดี๋ยวกระสุนมัน อยู่อย่างนี้ ตาย ตายแน่ๆตาย โอ้ย ไหนวะ เออ <laughs> เจ้าจุ๋ง ยิงเราสิครับ ยังไม่เห็นกลัวเลยเนี่ย นะเป็น hunter บ้างก่อนนะ
Five cell remaining. Hunt them. Kill them. Four cells to go. Three cell left. Hunt them. Kill them.
เป็น hunter ก็ตายครับ
You have failed. This is unacceptable.
ทุเรศมากเลย ผมว่าพอเลยครับ เล่นไปนี่อายชาวบ้านเนี่ย แต่ไม่ได้ครับ เราต้องฆ่าแล้วคน คือมันตายอย่างเดียว ชีวิต
Find the cell operatives, hunt them, kill them.
ลอยอย่างนี้ เนี่ย ด่าเราแน่เลย ต้องขอโทษด้วยจริงๆ มัน มันดีเลยตรงนั้น จบครับ แค่นี้แล้วกันนะ ผมว่าไม่ไหวแล้ว หยุดความรักเอาไว้แค่นี้พอก่อนดีไหมใจอ่อนล้า อีเหี้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
Sixty seconds remaining. Hunt them down, kill them.
โอ้มันดี เลยอะไรอย่างนี้วะ ยิงใครโดนมาเนี่ยคันเนี้ย โอ้โห ยิงไปเถอะครับ ยิงไปก็ไม่โดนครับ ยิงฮะ โดนฮะ
Thirty seconds left.
ยิงไปร้อยกว่านัด
Kill them all.
ถ้าจะดีเลยอย่างนี้ฆ่าผมเถอะครับ ถ้าฉัน ถ้าฉันไม่ตายดีกว่านั่นไง ห่างเอ้ย จะยิงใครได้วะเนี่ย เล่นให้จบ อยู่ไม่ได้แล้วครับ เล่นให้จบ ดูครับ
You have failed to neutralize the cell.
ดูสกอร์ ศูนย์ห้าฮะ กลับไปเล่นมาริโอดีไหมเนี่ย คือ เล่นไปก็ยิงใครไม่โดนครับ ก็
Okay, just stay calm. We're coming to get you. Watch for hunters. They may already be on their way.
ตัวเถอะวะ
Here they come!